บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจา อัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเยตาทโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสาติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจายันโนนมยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภเสยามาเตีย อัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังภาสาเรยะภาสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตไวกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะปรหิตาสังคันเตอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิกขโวสมาทหังสุขิตังอัตโนชุกมากังสุสารถีวาเนตานิขเหตวะอินทริยานิราคันติปันทิตาเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส เกตวาคีรังเขตวาปริคังอินทคีรังโอหจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิเยเกขิพุทังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนเตตถาคตังทัสนายภิกขุสังขันจะ เยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจา สิโลกมนุกาสามิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปีละวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตาสหัสสวยังขาภุมมากปีละวัฏวายติมันโตชุติมันโตนาวันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสะเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคะ โสปะคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตารัตโทปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตตลมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคุวันจานิกาสทามายาคุเตนทุเวเตน ทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินโนคันทุนิคันทุจัปปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาเลจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมภารุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุภิโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคุณาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสตาราคูปายาคาสหายติพิยามุนาตตารัธาจาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเช สหสหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนามัจจปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาเสพุทโธ สันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิราหัตเถนาสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิติสุกิติจะปหาราโทนมกิสหสตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสา สหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสหาริจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขตานิปุรขิตวาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาตาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิการิวะอริทกาจาโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิราคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตตมาขิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาทคูหรโยเทวาเยจโรหิตวสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาคูเวคานาสาสหาโอทาตะกายหะปะมุขาคูเทวาวิจักขานาสัทธามัตตาหาราคจามิสกาจยสัสสิโน ธนายังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสเตทัสเสเตทัสสะทากายสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตากาลามเสตาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวายเยนะคันชุงเยจันเยสาธิสาสหปวุฒชติมัคขิลังโอคตินมนาสวังทะเขมุขตารังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสนังคุมารโร ติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสพมโลกานังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตาอิสราคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตชะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมาระเสนาภิกามิปัสสกนะหัสมันทิยังเอถาคนะหัตถพันธธาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาวุมุจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกรหาเสนังอเปสเย ปานินาตลมาหัจจาสรังกัตวานาเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววะขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสตาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเช เตชะเนสุตาติ